สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมากับแม่บ้านสายฝออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะทำข้าว ผัดกระเทียมแบบคลีนนะคะ ซึ่งก็นี่เลยแม่บ้านได้เตรียมไว้แล้วเป็นข้าวขาวนะคะ เพราะวันนี้พ่อบ้านจะกินด้วย แต่เป็นข้าวขาวที่ผสมควีนัวนะคะ เพราะฉะนั้นควีนัวเนี่ยแม่บ้านบอกแล้วว่าจะมี เส้นใยสูง มีโปรตีนสูง โปรตีนสูงถึงหก มีโปรตีนมีโปรตีนสูงถึงหกกรัม เส้นใยถึงห้ากรัมนะคะ แต่คาร์โบไฮเดรตก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน และประโยชน์ของควีนัวเนี่ยนะคะหนึ่งเลยช่วยลดความอ้วน ใครที่กำลังลดความอ้วนนะคะแล้วยังอยากกินข้าวขาวเนี่ยให้ผสมข้าวให้ผสมกับข้าวขาวแล้วหุงในหม้อหุงข้าวธรรมดาเลยค่ะนะคะ แล้วก็สองช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ อันนี้คือสำคัญนะคะ เข้าไปดูประโยชน์ของควีนัวเข้าไปหาอ่านได้เลยนะคะ ซึ่งแม่บ้านเนี่ยถ้าวันไหนอยากกินข้าวขาวนะคะ แม่บ้านจะหุงข้าวขาวผสมกับควีนัวนะคะ ซึ่งพ่อบ้านก็สามารถ enjoy กับการกินกับแม่บ้านได้นะคะ ข้าวผัดกระเทียมแน่นอน แม่บ้านใช้ข้าวขาวผสมคีนัวเป็นข้าวบาสมาตินะคะ เพราะว่าข้าวบาสมาติเนี่ยถ้าเอามาทำข้าวผัดเนี่ยมันจะอร่อยกว่านะคะ ถ้าไม่มีข้าวค้างคืนนะคะ แล้วก็เตรียมไว้แล้วค่ะนะคะ มันก็จะมีเนี่ยค่ะนะคะ แครอทกระเทียมหอมแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะเตรียมไข่ไว้สองฟองนะคะ แล้วก็ ที่แม่บ้านจะใช้ผัดก็คือเกลือสีชมพูค่ะ เป็นเกลือฮิมาลายานะคะ ควีนเห็นไหมคะเนี่ยจะเป็นเกลือฮิมาลายานะคะ ซึ่งใช้นิดเดียวนะคะก็จะได้รสชาติแล้วนะคะ ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะลงมือผัดกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ แต่ได้สารอาหารครบ น้ำมันมะกอกนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกไม่ต้องใช้เยอะค่ะ วันนี้แม่บ้านทำสำหรับพอทานสองคนนะคะ รอกระทะร้อนนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะคะ รอกระทะร้อนนิดนึงแม่บ้านก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอไม่ต้องผัดจนกระเทียมเหลืองนะคะ ก็เอานิดหน่อยก็พอนะคะ ถ้าใครชอบเอ่อ อันนี้แม่บ้านใช้กระเทียมแค่ประมาณ สามสี่ กลีบเท่านั้นเองนะคะ ก็ผัดให้พอหอมนะคะ ไม่ต้องมากนะคะ ก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใช้ ใช้กระเทียมหอมๆแล้วแม่บ้านก็ตามลงไปเลยค่ะ ด้วยแครอทนะคะ แครอท นะคะ ที่ใช้แครอทเนี่ย ต้องเอากับแครอทลงไปผัดผัดผัดให้มันแบบดูอ่อนนุ่ม ให้มันอ่อนนุ่มนะคะ เวลาเคี้ยวหรือใครจะชอบแบบกรุบกรุบกรุบก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ อันนี้อาจจะใช้เวลาผัดแค่ สองสาม นาทีก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากพ่อบ้านจะชอบกิน แครอทแบบ กรุบกรุบหน่อยนึง แต่ตัวแม่บ้านเนี่ยจะชอบกินแบบ อ่อนหน่อยนึงนะคะ ให้มันอ่อนตัวหน่อยนึง ด้วยวัยขนาดนี้แล้วนะคะ ก็หันมารักสุขภาพนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มันมีประโยชน์มากขึ้น อันนี้ก็ได้อาหารได้สุขภาพดีแน่นอนนะคะ อันนี้แม่บ้านเอาข้าวลงไปผัดแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ เป็นข้าวขาวผสมคีนัวเนาะ เนี่ยค่ะ แม่บ้านผัดเอาไว้แล้วก็เก็บไว้กิน นะคะ ได้สองมื้อนะคะ แต่ถ้าพ่อบ้านทานด้วยก็ ก็จะเตรียมไว้เป็น เอ่อ เตรียมไว้ให้พ่อบ้านสำหรับพรุ่งนี้เป็นมื้ออาหารกลางวันของพ่อบ้านด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นมื้ออาหารกลางวันของแม่บ้านวันนี้แล้วอะค่ะ นะคะ ก็อร่อย เราก็ลงมือผัดเลยค่ะ ผัดธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปก็เหมือนข้าวผัดธรรมดานะคะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ชอบแบบไหนก็ชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปพิธีรีตอง ไม่ต้องไปเครื่องปรุงเยอะอะไรเยอะนะคะ มันแค่นี้ค่ะ ก็มีประโยชน์แล้วนะคะ กิน กินแบบ อืม กินให้มันมีสุขภาพนะคะ นะคะ หลังจากที่แม่บ้านเริ่มความดันสูง คอเลสเตอรอลสูง แม่บ้านก็เนี่ยค่ะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน คนที่อยากลดความอ้วน คนที่อยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ต้องมีวินัยมากๆในการกินแล้วก็นะคะ เออ ถ้าปรุงอาหารเองได้ก็ปรุงนะคะ แล้วแม่บ้านก็จะตามด้วยไข่สองฟองเลยค่ะ เพราะพ่อบ้านชอบกินแบบมีไข่สองฟองเนาะ ธรรมดาลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอนะคะ ให้ไข่สุกแค่นี้เองค่ะ นิดนึง รอไข่สุกนิดนึงนะคะ และแม่บ้านก็จะตามด้วย หอมหัวใหญ่นะคะ ไม่มีอะไรมาก หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปให้มันมี ชอบ ใครชอบกิน ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ บางคนไม่ชอบกินหอมหัวใหญ่ ก็ไม่ต้องใส่ นะคะ จะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้นะคะ แต่ อืม ต้องมีผลจริงๆต้องใส่ก่อนแหละ แต่แม่บ้านลืมเนาะ อืม เสร็จแล้วก็เลย เนี่ยค่ะ เกลือ ฮิมาลายานะคะ แค่นี้ อย่าใส่เยอะนะคะ เกลืออันนี้ค่ะ ใส่นิดเดียวก็เค็มแล้วนะคะ ตอนแรกแม่บ้านไม่รู้อ่ะ ใช้เกลือนี้ ใช้เกลือนี้ทำอาหาร แล้วก็บางทีใช้ทำ เอ่อ ทำพวกเค้กพวกอะไรอะค่ะ หลงใส่ตามสัด สัดส่วนที่เขาให้มาอย่างเงี้ยค่ะ ออกมานะคะ โอ้ กินไม่ได้เลยค่ะ ต้องเททิ้ง นะคะ เพราะว่ามันเค็ม เค็มหลังๆพอรู้ว่า เออ ถ้าเขาบอกสัดส่วนมาแค่นี้ เราก็ต้องลด ลดปริมาณลงนะคะ เพราะว่าเราไม่ลดนะ เติมซีอิ๊วซีอิ๊วเห็ดหอมหน่อยนึงนะคะ นิดเดียวพอนะคะ พอแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เออ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายนิดเดียว ง่ายเนาะ ข้าวผัดกระเทียมใส่ไข่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชม ใช้เวลาเตรียม ใช้เวลาผัดนิดเดียว ไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำไปนะคะ อ่า แล้วก็แค่นี้เลยค่ะ โรยด้วยหัวหอมค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จปิดไฟนะคะ เออ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดเตา ปิดเตานะคะ แล้วก็ผัดหัวหอมให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียว เห็นไหมคะ แม่บ้านทำกินแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆ ก็อย่าไปทำอะไรที่มันแบบ เออ แค่นี้ละค่ะแม่บ้าน อะไรที่มันง่ายอะค่ะ บอกเลยทำทำไปเถอะแค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ กินแล้วก็ได้สุขภาพด้วย ได้สารอาหาร ได้แครอท ได้หัวหอมนะคะ ได้ครบสามเอ่อ ได้ ได้คาร์โบไฮเดรต ได้โปรตีน คนที่จะ ลดนะคะ ให้ทำแบบอย่างนี้เลย แม่บ้านรับประกันค่ะนะคะ ลดแน่นอนนะคะ อันนี้แม่บ้านจะตัดใส่วันนี้แม่บ้านจะกินกับหมูหวาน เห็นไหมคะ แม่บ้านถึงจะคลีนเนี่ย แต่ก็นะคะ ยังอยากกินในสิ่งที่ตัวเองกินนะคะ ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่บ้านจะจัดใส่จานสวยๆแล้วนะคะ อันนี้เลยค่ะ เอาใส่ถ้วยกินแค่นี้พอที่เหลือก็ตกเป็นของพ่อบ้านไปนะคะ อย่ากินเยอะนะคะ กินแค่นี้เอง เห็นไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ อ่า วันนี้แม่บ้านจะกินกับ เนี่ยเลยค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ คุณผู้ชม สวยงาม แตกบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้แม่บ้านจะกินกับหมูหวาน เห็นไหมคะเนี่ยหมูหวานเนี่ยแม่บ้านทำเตรียมไว้แล้ว ไม่ได้กินเยอะมาก กินแค่พอให้เราหายอยาก ส่วนที่เหลือก็เป็นของพ่อบ้านไปนะคะ เพราะวันนี้แม่บ้านกินไอศกรีมไปแล้วหนึ่ง หนึ่งถ้วย นะคะ โอเคค่ะ ข้าวผัดกระเทียมของแม่บ้านเสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชม แม่บ้านกินกับหมูหวานนะคะ แล้วก็มี แตงกวา แล้วก็มีมะเขือเทศ กินแค่นี้ละค่ะคุณผู้ชม สายคลีนแบบกึ่งคลีนนะคะ กินอย่างนี้เลย บอกเลยว่ารับรองลดความอ้วนและยังอยากกินในสิ่งที่ตัวเองกินได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ แม่บ้านบอกเสมอว่าอย่าลืมออกกำลังกายค่ะ แม่บ้านจะมีนาฬิกาตัวนี้นะคะ จะบอกไว้เลยว่า เขาจะคอยนับเลย คอยนับ step วันนี้แม่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะโชว์เลยค่ะว่าวันนี้เราเดินได้กี่ step เรานอนดีไหม เรากินเข้าไปเท่าไหร่เราแล้วเราเผาผลาญไปได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะเป็นตัวควบคุมให้แม่บ้าน <laughs> ช่วยในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากทำตามก็ลองทำดูนะคะ เมนูกับข้าวง่ายๆของแม่บ้านค่ะ แต่อร่อยนะคะขอบอก ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แม่บ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย